ผูกถ่วงน้ำหนักไว้นะครับ ให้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 ลูกมันตรงๆ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูต้นบวบหน้าบ้านนะครับ ที่ปลูกไว้ นี่ปลูกไว้สองต้นนะครับ แล้วก็เถามันจะไปจะพันเลื้อยขึ้นต้นไม้นี้นะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นลูก เราเก็บได้สามสามลูกแล้วนะครับ แล้วนี่ที่ที่เดี๋ยวจะเก็บไปผัดทำอาหารนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไร
เหมือนพึ่งมันคือมา
ลูกเล็กๆกำลังไม่รู้ไม่รู้จะติดไหม มาดูแม่องศาตัดบวบนะครับ
แล้วตอนนี้
ให้องศาไปรับ
ฮะเราไม่เอาผัดหมูอะ
ผัดไข่ไง
ผัดไข่โน
อืม ชูให้พ่อเลยดูดิ
นี่มีฝั่งนี้อีก มีฝั่งนี้อีกลูกนึง นี่มีฝั่งนี้อีก นี่มีผูกไอ้นี้ห้อยไว้ด้วยนะครับ ผูกถ่วงน้ำหนักไว้นะครับ ให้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 ลูกมันตรง
เอ้ยอันเนี้ย
ๆ ได้เคล็ดลับมาจากบ้านบ้านคุณป้าที่กำแพงเพชรนะครับ
ตอนนี้บวกบวกสองลูก
มันอยู่สูงมาก
อยู่สูงมากครับ
ไหนนะ
โน่นนะครับอยู่บนนู้นเลยเห็นไหมครับ
นู่น
อยู่ตรงใบไม้
โอ้สองลูกนะครับ
อยู่ บนยอดต้นไม้นะครับ
มันยังตัดไม่ได้องศา
ดูตรงนั้นเลยครับเห็นไหมครับน้องๆ
ตัดได้สองลูกนะครับ นี่ที่ตัดตัดได้แล้วสองลูก เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้แม่องศาเป็นคนโชว์ฝีมือนะครับ แม่น้ององศาจะทำเป็นเมนูผัดนะครับ ก็จะมีบวบนะครับ ที่เราเก็บกันมาเมื่อเมื่อตอนเช้า แล้วก็ตอนนี้เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีใส่ไข่สี่ฟอง แล้วก็ใส่กุ้งด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกระเทียมนะครับ เดี๋ยวไข่นะครับ แล้วก็เรามีผสมไข่เค็มเข้าไปด้วยนะครับ ฟองหนึ่งเพื่อให้มันเพิ่มความมันแล้วก็เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ และนี่กระเทียม เดี๋ยววันนี้นะครับ เริ่มเหลืองนิดๆแล้ว อืมก็ใส่กุ้งลงไปแล้วนะครับ นี่พอใส่กุ้งลงไปนะครับ ก็ ผัดกุ้งกับกระเทียมนะครับ ให้เข้ากันเริ่มหอมแบบเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ แล้วก็ ปรุงรสนะครับ อันนี้ กุ้งเริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็เปิดไฟแรงขึ้นนะครับ เพิ่มความแรงของไฟขึ้น ก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ไข่สุกนิดนึง
ให้มันคล้ายๆไข่ข้น
คล้ายๆไข่ข้นเหรอ
ใช่ มันจะเกาะ มันจะไม่เกาะบวบ ไข่จะเกาะบวบ
อืมเป็นเทคนิคนะครับ มันจะได้เกาะกับ บวบที่เราจะใส่ต่อไปนะครับ นี่น่าจะได้ที่แล้วครับ โอเค ใส่บวบตามลงไปนะครับ บวบบวบนี่ปลูกเองเลยนะครับ พื้น พื้นที่หน้าบ้านเรามีนิดเดียวเองนะครับ ผมปลูกใส่ใส่กระถางไว้ ใส่ปลูกไว้สองต้นเอง อ๋อ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ จน บวบสุก อืม เริ่มมีสีสันแล้ว ไอ้สีสันแดงๆที่เราเห็นนั่นก็คือไข่เค็มนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผัดบวบของเรา เดี๋ยวจะตักให้ดู เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ น่า น่าทานไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ